ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผม แหมก็มาพบกับผมนำช่อง YouTube คิงผักกางมุ้งนะครับ คลิปนี้เราพามาดูแมวกู้นะครับ Caterpillar นะครับสามสองศูนย์ Next Generation นะครับ New Logo แพ็คคู่นะครับ จัดมาแพ็คคู่นะครับ แม่ คันละสี่ล้านห้านะครับ สองคันนี่ก็ เก้าล้านนะครับ เก้าล้านนะครับพี่น้องจัดแพ็คคู่มาเลยนะครับ กับอจกทรัพย์มงคลเจริญกิจนะครับ แหมเป็นงานคุณลอกสะเกานะครับ แต่เล่นหินล้วนๆเลยนะครับเจ้าเก็ต นี่ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม คลิปนี้นี่ถือว่าเป็นความมันนะครับ ความมัน มาดูประสิทธิภาพของรถขุดนะครับในการเจาะอินนะครับเจาะแข็งนะครับ ของค่ายดังนะครับของค่ายเก็ตนะครับ แคทเทอร์ปิล่านะครับสามสองศูนย์ ใช้เครื่องยนต์หกสูบนะครับ เทอร์โบคอมมานเร็ว สี่เจ็ดจุดหนึ่งนะครับ ร้อยห้าสิบแปดแรงม้านะครับ ที่หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบรอบต่อนาทีนะครับ ปั๊มนี่ใช้ปั๊มเก็ตนะครับปั๊มใหญ่นะครับ ตัวท็อปนะครับตัวนี้ ช่วงล่างนี่ roller แปดลูกนะครับ carrier สองลูก ใบแตกแปดสิบเซน พุงกีหนึ่งจุดสองคิวนะครับ บูมามนี่เชื่อมนอกเชื่อมในนะครับผม ตัวนี้นี่มีตา มีตัวชั่งน้ำหนักนะครับ ตัวชั่งน้ำหนัก แล้วก็มีลายเสริมลายไตปิ้งนะครับหรือว่าลายเย็กมาจากโรงงานนะครับคันนี้ กันสีเหลืองนะครับนิวโลโก้กระบอกดำนะครับตามสไตล์แก๊สนะครับ น้ำหนักรวมๆก็อยู่ที่ยี่สิบตันนะครับ ไม่บวกลบก็ไม่เกินยี่สิบเอ็ดตันนะครับรุ่นนี้ รวมกองเหลวรวมเชื้อเพลิงมาแล้วนะครับ เนี่ยครับแก๊สต้องเจออันแบบนี้นะครับ ถือเอาหวยตูคู่นะครับผม กันหนึ่งตักใส่ดำนะครับ อีกกันหนึ่งเจาะอินนะครับ คลิปนี้พยายามตายอินสองกันนะครับผม จัดสดมาเป็กกู้นะครับ เป็กกู้ก็เก้าล้านนะครับสองตัวนี้ ลดไปกันละสองแสนนะครับปกติก็ราคาอยู่ที่ประมาณสี่ล้านเจ็ดนะครับ